ล่อเป็นเดือน
เป็นเดือนหมดไปแบบโอ้โหต้อง
มาสวัสดีครับ
ผมใส่ไปเละไปสี่โรงพยาบาลนะครับไปจบที่ธนบุรี
แล้วทีแรกที่ไปไม่รู้กันเลยเหรอ
ใช่เขาบอกว่าเขาบอกเป็นเอ็นอักเสบอะไรพวกนี้เราก็กินกิน
เอากล่องมา
ปกติ กระดูกคุณก็ปกติ เอาหมอแล้วผมเป็นอะไร
ไปไหนได้เมา
อะไร
กลายเป็น
มารับของหน่อย
กินยาแล้ว
ประตูเวลาเขาประกาศเปล่าเปล่าช่วยออกมานิดนึง
ครับออกมาได้เลยนะครับวันนี้สสมาเยี่ยมเยียนนะ
เอาออกมาเลยออกมาไม่เป็นไร แต่กลัวความสวยอีก
ครับ ครับก็ ฝากไว้เป็นกำลังใจให้กันและกันนะฮะเป็นกล่อง Lazada คุณไม่ได้สั่งนะแต่เรามาส่งให้ถึงที่นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ครับก็ช่วยกดกดไลค์กดแชร์นะ
ประตู มาเลย เขามีกล้องไม่เป็นไรหรอกเขารู้ใครมา
ครับ หลังไหนไม่อยู่เราก็จะวางไว้ให้เลยนะฮะ
หลังนี้รับแทนแล้วใช่ไหม
ครับ
ขวามือค่ะขวามือค่ะบ้านลุงนึกบ้านลุงนึก
ครับวันนี้ก็ทีมงาน มาหลายท่านเลย ครับก็กราบสวัสดีนะครับวันนี้สสเท่าพิภพลิ้มจิตรกรมาเยี่ยมเยียนนะครับ มีกล่องน้ำใจเป็นกำลังใจให้กันและกันนะมาเยี่ยมเยียนกัน อยู่ไหมครับบ้านเลขที่เจ็ดครับ
เดินมาได้แล้วค่ะไม่ต้องให้ปลูกมาหรอก
คุณปัทมาอยาก ไปร่วมด้วยจังเลยโอ้ยินดีเลยครับติดตามเลยเป็นสมาชิกอาสาของเราหรือยัง เข้ามาร่วมได้เลยนะฮะ ครับวันนี้สสมาเยี่ยมเยียนนะ ครับ ครับก็กราบสวัสดี พี่น้องชาววัดเครือวันนะครับวันนี้สสเท่าพิภพลิ้มจิตรกร มาพร้อมคุณต้นศักดิ์ไหลสุวรรณนะครับมีกล่องน้ำใจ มามอบให้นะฮะคุณไม่ได้สั่งนะแต่เรามาส่งให้ <laughs> เป็น Lazada ก้าวไกลนะฮะ ข้างในก็จะเป็นของรับประทานของกินนะฮะของแห้ง ครับ ครับวันนี้สสติดภารกิจสำคัญเลยไม่ได้มาร่วมมอบให้ด้วยนะฮะส่งตัวแทนมา ครับเป็นผู้ช่วยสกอ่า ว่าว่าที่ผู้สมัครสกนะฮะ ทั้งสามเขตเลยธนบุรีคลองสานและบางกอกใหญ่นะครับ อ่าหลังในเลย อยู่ไหมครับอยู่ไหมครับ อ๋อไปมอบให้เลย อ่ามุกฝากมาเป็นตัวแทนมอบให้ ครับ
ไปเลยค่ะ ไปซอยนู้น
อ่าคุณมาลัยครับอยู่ไหมครับวันนี้สสมา หานะ วันนี้สสเท่าพิภพลิ้มจิตรกร ก็ได้มีกล่องน้ำใจ Lazada ก้าวไกลมามอบให้ถึงหน้าบ้านเป็นกำลังใจให้กันนะครับ อยู่ไหม อ่ามาหนึ่งกล่องครับเมามาแล้วสวัสดีครับพี่สสมีของมาฝากไว้ให้นะเป็นกำลังใจในโควิดโควิด สิบเก้า นะครับ อ่าอันนี้คุณต้นศักดิ์นะ ครับ ครับอ่าเข้าไปเลยมอบเลย
แจกเหรอคะ เดี๋ยวบ้านที่สี่สี่ได้ยังคะ
ได้ทุกหลังแล้วข้างในไม่ต้องกลัวฮะเรามาให้ทุก สวัสดีครับอยู่ไหมครับวันนี้สสมาเยี่ยมเยียนนะ อ่าเข้าไปมอบได้เลยอ่า ติดเตียงใช่ไหมฮะ ครับวันนี้สสมาเยี่ยมเยียนนะมามีกล่องน้ำใจเป็นกำลังใจให้กันนะในยามวิกฤตโควิด สิบเก้า
เลยค่ะ อันนั้นก็ ต้น มันมึงอยู่เปล่าคะไม่อยู่
แปะตรงนี้เลยมา
หน้าบ้านใครอ่ะ
อืม โอ้โห ข้าวอย่างดี อ่า อันนี้เป็นเบอร์โทรฉุกเฉินนะฮะ ของ ชาวบางกอกใหญ่ แล้วก็เบอร์ จะมีเหตุด่วนเหตุร้ายเพลิงไหม้ไฟดับท่อประปาแตกจับสุนัขสูบส้วมสำนักงานเขตบางกอกใหญ่นะฮะ แล้วก็มี คิว อาร์ Code ของสสเท่าพิภพลิ้มจิตรกร แล้วก็ ต้นศักดิ์ไหลสุวรรณนะฮะ ติดตามในเพจ Facebook ได้นะครับ ครับ สวัสดีครับ อ่า อาจจะมาเวลารับประทานอาหารกันพอดีนะฮะ ก็ต้องกราบขออภัยด้วยวันนี้ มีกล่องน้ำใจ เป็นกำลังใจในโควิด สิบเก้า นะ มามอบให้ เดี๋ยวเจ้าของห้องไม่อยู่ก็ข้างๆห้องก็บอกด้วยแล้วกันว่า ไม่ได้สั่งนะ แต่สส มาส่ง อ่า อ่า อีกกล่องหนึ่ง ขออีกกล่องหนึ่ง
ครบหมดแล้วนะครบหมดแล้วนะไป
ห้าหมื่นต่อเดือน
เออ แต่เขาบอกเขายังไม่ได้งง เออ ยังงงอยู่ไงก็ฟังถามใครเขาก็พูดแบบเดียวกันหมด
เพื่อไทยถามผมได้เลย
เออ เราก็เลยท้าเลย
ถ้าเกิดตัวย่อยอ่ะ หน้าใหม่สาม พอนะครับ ถ้าตัวเก่าห้า
อ่า ไปต่ออีกซอยหนึ่ง
ด้วยนะอ๋อ มาเทมา ไหลมาเทมา รู้ใช่ครับ ประวัติคนนี้ สุด ห้าสิบบาทนะ
ครับ
ผมเปลี่ยนมาไม่รู้เท่าไหร่
รู้จริงไง รู้จริงแฟนทำอะไรคะเขาก็ไม่ไหวแล้ว
อยู่มาสิบปี
ครับก็กราบสวัสดีครับพี่ อ่า ร้านนี้ยังทำพระอยู่ไหมครับ ยังปั๊มพระมาอยู่ไหม
แก๊งเดียวกัน
ครับ ก็วันนี้มาเยี่ยมเยียนพี่น้องนะครับ ชาววัดเครือวันนะครับ สวัสดีเจ๊มุ้ยครับ วันนี้สสมาเยี่ยมเยียนนะ มีกล่องน้ำใจมามอบให้นะครับ นี่นะ อันนี้ฝ่ายควบคุมการฆ่าเชื้อโรคนะ เห็นนะ พกมาเลย ประธานชุมชนของเรา
เพราะผมไม่รู้ข่าวตอนไหน
ออกมารับของหน่อยนะครับ วันนี้มีกล่องน้ำใจมามอบให้ถึงหน้าบ้านนะ จากสสเท่าพิภพลิ้มจิตรกรนะครับ สวัสดีครับ ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะ มารบกวนเวลาอาจจะรับประทานอาหารนะครับ <laughs> อากาศอ่าก็แดดวันนี้ยังไม่ค่อยแรงนะ ร่มๆมีเมฆ ครับ กำลังดี ไม่ร้อน มองแล้วไม่แน่อาจจะฝนตก ครับก็กราบสวัสดีนะครับ ถ้าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้วันนี้สสเท่าพิภพลิ้มจิตรกรมาเยี่ยมเยียนนะ อ่าถ้าได้ยินเสียงก็มาเปิดประตูได้เลยนะครับ อ้าว อ่ามารับ กล่องน้ำใจจากสสเท่าพิภพลิ้มจิตรกรนะฮะมาพร้อมต้นสักไหลสุวรรณนะครับ ว่าที่ผู้สมัครสก ในนามพรรคก้าวไกลนะครับวันนี้ก็มาเยี่ยมเยียนพี่น้องชาวชุมชนวัดเครือวัน เขตบางกอกใหญ่นะฮะวันนี้เรามาบางกอกใหญ่เมื่อวานเราไปคลองสาน ซอยเจริญนครยี่สิบเจ็ดกับสามสิบสี่นะครับในปัญหา น้ำทะเลหนุนในซอยนะฮะ น้ำท่วมแต่ตอนนี้ อ่า ดีขึ้นแล้วนะฮะก็คือ น้ำทะเลไม่หนุนแล้วฮะน้ำก็ไม่ได้ท่วมแต่ถ้าหนุนปุ๊บก็จะท่วมขึ้นมาอีก ครับ ครับก็นี่ มันทะลุกันได้บอกไม่รู้
แจกของแจกของ
วันนี้สสมาเยี่ยมเยียนนะครับมีกล่องน้ำใจมามอบให้ กับพี่น้องชาวชุมชนวัดเครือวันนะ ครับ เรา มามอบให้ทุกหลังคาเรือนนะครับ แต่รอแป๊บหนึ่งนะฮะของของหมด อยู่ในรถ ครับรอแป๊บหนึ่งนะฮะรอแป๊บหนึ่ง
เลยค่ะอีกคนค่ะ เดี๋ยวบ้านตำรวจอีกบ้าน
อ่า
ที่เราเข้ามาบ้านบ้านได้
ทางนู้นป่ะหลัง ออกซอยนี้เลยใช่ไหมพี่อ่ามาเลยมาเลยออก เรียบ อ่ามาทางนี้เลย
อันนี้เลยค่ะ นี่ตำรวจปลดราชการ
อ่าสวัสดี
พี่สายอันนี้เลยค่ะ นี่ก็เป็นนายตำรวจ
สวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับวันนี้สสเท่าพิภพก็มาเยี่ยมเยียนนะมีกล่องน้ำใจมามอบให้
ช่วยกันหน่อยค่ะช่วยช่วยกันหน่อยค่ะ ช่วยกันหน่อยนะคะไปเดี๋ยวบ้านหลังนั้นจะหลังนอนจ้าจ้าไม่เป็นไร
ครับก็ ในยามวิกฤตนี้ ด้วยความปรารถนาดีจากสสเท่าพิภพลิ้มจิตรกรต้นศักดิ์ไหลสุวรรณว่าที่ผู้สมัครสกเขตบางกอกใหญ่ในนามพรรคก้าวไกล ครับก็วันนี้มาส่งกำลังใจด้วยกล่องน้ำใจให้กัน เอาวางไว้เลย เดี๋ยวพี่ก็เปิดเองอ่าเราไปก่อน
อย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดนะ
อ่าอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรอ
เหลือกล่องหลังนี้มีไหมมีมาไหม
ครับ
มีมาไหมกล่อง มีไหมเอาหมดแล้วเอาหมดแล้วก็ไม่เป็นไร
งั้นอย่างนี้ดีกว่าไหมเดี๋ยวผมเอาของไว้ให้พี่สักประมาณสองสามกล่องของที่ตกหล่น
อ๋อได้
เดี๋ยวฝากให้พี่มาให้เขาอีกที
โอเคได้
นะ
ได้นี่ไง
เอาตรงนี้ใช่ไหมกี่หลัง
ตัวนี้กี่หลัง
นี่ในนี้มีทั้งหมดห้าหลัง
อ้าวนั้นไปเอามาเลยก็ได้ เข็นมาเลยห้าหลัง
พี่เกียรยกก็ดีเดี๋ยวเขามาแล้วให้ยกที่บ้านมาเถอะ
อ๋อนั้นก็ได้ฮะ เดี๋ยวไว้ที่บ้านพี่
ใช่ให้ยกมาเถอะ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวไม่มีใครเฝ้าเลยเขา เขาไม่อยู่กัน
ครบแล้วเขาผ่าน
ติ๋วตอนแรกจะมาใช่
ได้ ประชุมอยู่ เลิกไป
อ๋อเดี๋ยวตุ้มเขาไปที่ไหนไม่รู้บอกเมื่อกี้
พี่โจนี่เปิดไลฟ์อยู่ครับ
ใช่
พี่โจตอนนี้มันหมดของฝั่งนี้แล้วแหละ
โอเค
ครับเดี๋ยวเราพักก่อนดีกว่า
อ่างั้นเดี๋ยวเราปิดไลฟ์ตรงนี้แล้วกัน
ก็สวัสดีครับผมว่าที่ผู้สมัครสกต้นศักดิ์ไหลสุวรรณครับก็อันนี้เราก็เดินมาครึ่งนึงละเดี๋ยวเลยครึ่งที่เราต้องเดินฝั่งนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องข้ามถนนกันไปงั้นเดี๋ยวขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนเนาะแล้วเราเจอกันใหม่นะนะสวัสดีครับ